นสไปเดอร์แมนเกิน
เกิน
เอ้ยใครก็ได้ยิงบอทให้หน่อยเปิดครับ
ยิงแล้วยิงแล้วก็ส่วนผมกาดยิงไม่เข้าหมวกมัน
เออ กระสุนกูก็กระสุนห้าเด้
ยิงหน้ายิงหน้า
เออกระโดดอะดึงดึง
ไม่มีคนฟาร์มหรอ
ตัวมันเบาจังนะ
ไม่มี
แล้วก็มัน
ปกติมันจะมีคนรัดเข้ามา
ข้างบน
ได้
เอ้ยมีคนวิ่งไปตุ้นเต้เว้ย
นี่มีที่วาร์ปด้วยเหรอ
อ๋อชิวชิวเดี๋ยวถ้าเจอของ
ใช
ข้าง
แดงเดี๋ยวแบ่
่
บนด้วยเหรอ
งเดี๋ยวเจอของแดงเดี๋ยวแบ่ง
เอ้ยไม่เชื่อไม่เชื่อ
อยู่ข้างบนนู่น
รอก่อนเลยรอก่อนเลย
หมวก
วันนี้วันนี้กูกำไรมาล้านหนึ่งแล้วไอ้เหี้ย
รอก่อนเลย เก๋
ไอ้เหี้ยฟิลแม่งเอาแม่งเอากระเป๋า
พอใจแล้ว
เหรอ
ใหญ่ไปเลยนะเม็ดฟิล
อืม
แน่นอน
วอลแชปมิลมาเลย
เฮ้ย
จ่ายอิ่มๆมาดิ
กลัวชิลแมทมาดิ
เหลือกี่วิเหลือกี่วิ
เปิดแล้วเนี่ย
แต่กูแต่กูเยอะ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 เร็วมากเร็วมาก
เอ้ย เอ้
มีอะไรปะ
ย
โอ้โห
ไม่น่ามีแล้วอันนี้
เงินน่าจะเงินหมดเลยขอแล้วกันเงิน
เฮ้ยของทองป่ะน่ะอ๋อคาแจ็ค
อ๋อม่วงขัดแจ็ค ได้เงินเว้ยได้เงินเว้ย
คาแจ็คใส่ตู้เซฟมาไว้
โมนานี่วะ
ไม่รู้ไอ้เหี้ย
ขัดแจ็คขายได้สองหมื่นสองในตอนนี้
ขายก่อนหน้านี้สามหมื่นนะ ต่อฟาก
<coughs>
ราคาตกอะ
ใช่
ตรงนั้น
จากสามหมื่นห้า
โอ้โหปืน
แต่ว่าไอ้ปุ่มบัสไอ้ไอ้ปัตเตอร์
เออบูมบัตติกไฟไอนะ
ได้ได้ห้าหมื่น ปุ่มบัสติกสาย
อ๋อกูขายตอนมันหกหมื่นเลยดิกูดอง
โอ้ย
ขายตอนห้าหมื่นว่ะ
ไว้กูได้มาตอนนั้นกูดองไว้หกหมื่น
แล้วขิงกันใหญ่แล้วขิงกันใหญ่
อืม
พอดีตอนนั้นมีคนแบบ น่าสงสารเป็นคน
มันเป็นเรื่องของของการติดดอยดิ กูเจอจีชีต้าไอ้เหี้ย
เกิ
ช่วย
เกิน
นตายไป
เกิน
มันแค่หลักแค่หลักหมื่น
เกินเพิ่งเจอไปแม่ง
เรียบร้อย
เองไม่ใช่เออ
งั้นเราก็จะบินไปตรงนู้น
จริง
หกหมื่นอย่างนั้นก็เป็นของทองของแรกของวันกูอะ
เออ เออมึงตกใจ
ตรงไหนนะตรงไหน
ยังไม่เจอของทอง
อะไรขนาดนั้น
บินไปตรงไอ้บอลลูนนั่นน่ะ
แม่งปวดริมหนีเลยใช่
ไปเลย
ไม่ไม่ใช่ลิฟต์ไม่ใช่ลิฟต์ไม่ใช่ลิฟต์
อืม
ไหนวะเนี่ย
อะไร
มาแล้วมาขวามาขวามาขวามา
ไอฟิวไปช่วยคิวหน่อยก็ได้
ขวาขวาทางไกล
เดี๋ยวเดี๋ยวตรงนั้นดูเอง
อุ้ยระเบิดมันระเบิดมันระเบิดมันอุ้ยโอ้โห
ระเบิด อ๋อ
ร่อนนะค่อนข้าง
เลือด
โดนได้
ไกล
ออกเลือดออก
ไงเนี่ยไอ้เหี้ย
อืม
เจ็บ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 มากแล้วนึงเลือดออกสองไอ้สัตว์ พันแผลแบบ ไม่งั้นเดี๋ยวตัวดำไอ้เหี้ยขี้เกียจดู ที่ดูข้างหน้ากู
เสียงเดินเดินมาเสียงเดินมา
ตัวนี้ร่อนได้ค่อนข้างเร็วนะ
ก็ถ้าข้างหน้ามึง
ใช
หลัง
มามันต้องยิงกูก่อน
ห่ลังเข้าเปล่าวะ
ตัวบินอะ
เดี๋ยวดูหลังให้คุณคิว
เพราะเพราะว่าเพราะว่าใช่โอเค
บินก็ได้อะเออบินขึ้นลงอะไรอย่างเงี้ย
คิวดูหน้าเลยเดี๋ยวผมดูหลังคุณคิวให้
ใกล้ใกล้ว่ะ มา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 จริงมาจริง
เออใจเย็นใจเย็น
ย่องมาย่องมา
ไหนวะเนี่ย
โอเค
ไปละ ชึบ
ระเบิด
คือระเบิด
โอ้ข้างหน้า
มันหมวก
โอ้ระเบิดส
หน้า
ปิดไว้ตอนร่อนได้ด้วยโคตรเท่
ตัน
โคตรอันตราย
อืม
เหินลงไม่เอาโคตรเท่ว่ะ ระวังนะอะไรวะอะระวังอะไรวะ อะไรอะมังกร what the fuck
เฮ้ย เออ มัน มันบังคับเข้า เว เข้า quest นั่นน่ะ
คิวตายแล้ว
ตายแล้วตายแล้วมามาแล้วหลังกล้อง
อืม
โอ้
นี่ไง
จะบินอ่ะห้ามบินเหรอ
แม่งเอ้ยกระสุนหมด
เนี่ยบิน
แม็กกูหมดเหมือนกันนะ
อะไรมังกรอะไร
อ๋อสองตัวฮือละลาย
กลัวมากหรือไง
โอ้โหกูแม่ง จะบอดเอาไอ้เหี้ยแม่งเสียงดังดัง
แม็กดำน่าจะแพงกับแม็กยาว
คุณคิวไปยิงบอดข้างบนให้หน่อย ยิงบอดข้างบนให้หน่อย ผมไม่อยากใช้กระสุนห้า
อืม เก
ถ้าเอากดิ
น
เออ
เซตห้ามาเล่นเหรอ
เนี่ย
เฮ้ย มันหัน map ปะเนี่ย หัน map จะ ทีละ
เมื่อกี้เขาล่วง map อะแล้วตกใจ
อยู่ขวาอยู่ขวา
ดูทัน
เมื่อกี้เกือบร่วง
ยิงมัน
เฮียต้องเป็นอะไรโง่ๆแน่ของเก้าช่องเสื้อเกราะนั่นไง
เดี๋ยวไป
ซ้ายซ้ายซ้าย
เรากำลังจะ
แย่แล้ว แย่แล้ว แย่แล้วแย่แล้ว
ฆ่าอะไรวะ
แย่แล้ว
แล้วหลุดยังไงอะแบบนี้แค่นี้
อือ
ขอบคุณครับ
พื้นที่ก็ไม่พอ
นี่คือฝั่งตรงข้าม
คนที่จุดไฟขึ้นมาควบคุมมันไม่ได้หรือไง
เออ
อันนี้ขอจีจะเพิ่งเปิด
เดี๋ยวนำให้เดี๋ยวนำให้เดี๋ยวนำ
แต่เสียง
ขอกินก่อน
แม่งไม่ได้ยินนะแม่งอยู่คนละฝั่งกันจะบอกว่าเออมันน่าน่าจะได้ยินคนเปิด
อืม
เฮ้ย
พวกมันคง
เฮ้ยคนคนคน ตายหนึ่งตายหนึ่ง
บอทเหี้ยอะไรปัญญาอ่อน
ข้างหน้ามึงจิข้างหน้ามึง
ข้างหน้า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 
เออเออ
มาช่วย
ยิงบอทอยู่
เฮ้ยระเบิดจิ
เฮ้ยไปปาระเบิดสวนมา
ตายปะ ตายไหมตายไหม
สวย
เจ็บอยู่เจ็บอยู่เจ็บอยู่
ถอยถอย
เป็นพระอาทิตย์ที่เปื้อนความมืด
กูยิงตายไปตัวหนึ่งกูยิงตายไปตัวหนึ่ง
เอ้ย
เจอแล้ว
โอ้ย
นี่ไง
โดนระ
แม่งยิงกูหมดแม็กเลย
อยู่อยู่ขวา
ตายตายตาย
เออ มีอีกเหรอ
มีอีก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 ปิดปิด
มันปิดประตูเหรอ
เออเออ
มีอยู่ใต้นี้นี่
ปิดประตูอยู่ปิดประตูอยู่ปิดอยู่ปิดอยู่
กูนึกว่ามันปิดประตู
แป๊บนึง กูต้องฮิวกูต้องฮิว
เก็บอัลบั้มกูไปได้ด้วย
ทำอะไรอ่ะ
แป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึง
กระเป๋าใหญ่อยู่
ไอของ
อุ้ยกูแต่งกูแต่งมาแปดสิบแปดอะ
ไม่มุมสูง
ไอ
ตาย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 หมดตายหมดตายหมด
สวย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 ครับ
ไปหมดไปหมดไปหมด
โอ้
โอ้ยอย่างนี้รวยอย่างนี้รวยอย่างนี้รวย
ไอ้เชี่ยแม่ง กู
ชุดมันก็ไม่แน่นเท่าไหร่
กูนึกว่ามันอยู่ข้างนอกไอ้เหี้ยกดกด
ไม่ไม่
ไม่เสื้อห้าเลยเหรอ
ปาระเบิดผมแม่งอยู่ข้างในไอ้เหี้ยวิ่งสวนเข้ามาเลยไอ้เหี้ย
กูนึกว่า
เสื้อห้าแตกยัง
กูแตก
มึงรู้แล้วนะไอ้เหี้ย
อ๋อมึงหยิบไปแล้วเหรอ
ไม่รู้อะเลย
หยิบอะไร
เสื้อห้า
อ๋อเอาเดี๋ยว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 กูใส่ไว้ในตัวมัน
เอ้ย
เฮ้ย
มีอีกมีอีก
มีอีกมีอีกมีอีก
เฮ้ย
ไม่ยิงเข้าเกาะสี่กูด้วยกระสุนสี่
โอ้ยเหี้ยระเบิด
อ๋อถ้ากดแค่ครั้งเดียว
ระเบิดคุณคิวอย่างใหญ่อะ
ใช่ระเบิดระเบิดขว้างมาของผมระเบิดโคตรขว้าง
ระเบิด
แล้วกดติได้
ระวังมันอ้อมมาฝั่งนี้ได้นะ
อุ้ย
เออ
เออเออ
กูยังไม่ได้คิวเลยว่ะ
เมื่อกี้เมื่อกี้มันปาระเบิดใส่กู
ปกติแล้วมอไซค์เป็นสีดำหมดเลย
โอ้ยโอ้ย
แขนดำ ไม่ไหววะ
ดูฝั่งนู้นไว้ดูฝั่งนู้นไว้
ดูอยู่ดูอยู่ดูอยู่
ยิงแขนดำอกแดงเลยโหยังไม่ได้ใส่เกาะห้ามาเลยเฮ้ยไม่
ที่มึงแขนดำนั่นน่ะ
ได้เกาะห้าแน่สบายเลย
มีมีมี
สอรี่ว่ะ
กูว่าโหมึงหยิบไปยังไวเลยหนุ่ม
กูไม่รู้ไงว่ามึงจะใช้คือกูแค่หยิบมาใส่ตัวไว้ก่อน
ของใหญ่เลย กูกูเกาะสี่
อุ้ยแผ่นดำแผ่นดำอุ้ยชิดชิด
เออไอ้เหี้ยพวกนี้แม่งยิงแขนโคตรแม่น
ระเบิดนั่นน่ะ
หายแล้วไอ้สัตว์
ของมันยังไม่หมด
โอ้โหโอ้โหโดนระเบิด
มีตัวหนึ่ง
เอ้ยคุณคิวดับ
ตายตาย โอ้ my god
ขายก็คุ้มเลยไอ้เหี้ย
เออดิเดี๋ยวจะไปปิ้นแม่งเนี่ยแม่งยิงเหี้ยอะไรเนี่ยกูเกาะห้าเลย ยิงเขากูเก็บชิบหาย
ระเบิดใครอ่ะ
เฮ้ย
ไม่ไม่ใช่ไม่ใช่พวกเรา
ไม่ใช่ของกูเด้อ
มันมีคนยิงบอท
ไม่ไม่ใช่พวกเราไม่ใช่พวกเรา มีมีคนยิงบอทยิงผมด้วย
คิวระวังเด้อคิวระวังเด้อ
คิว
พยายาม
ตรงไหนครับ
ลองยิงอ่ะ
พยายามลองอยู่ ก็น่าจะทางไกลข้างหน้าปะที่มี
ทางไหน
โอ้
คน หมายหมายถึงว่าตรงกลางนู่นน่ะนะ
โอเคโอเค
เสียงซ้ายกูนี่กึกกักกึกกักนี่ใครวะเนี่ย
ผมไม่มีสโมองแล้วตอนนี้
อ้าว ไอ้เฮียนี่มันอยู่บันไดนะทั้งนั้นอ่ะ ตรงนี้
อืมตั้งเสาอะสิ
ไม่ใช่แถวเนี้ย
ตรงไหนวะ อ่าฮะ
ตั้งเสาแล้วเสามันจะหายก่อนน่ะ
ไอ้บันไดที่ขึ้นมาชั้นเราใช่
ใครแกะใครแกะสลักระเบิด
ใช่ใช่ตรงนั้นกูติ๊ก
ป้าอะไรผม โอ้โห
เอาดู
เออ
ช่วยด้วยช่วยด้วยเหมือนมันจะยัดวะ
เออต้องให้ฟิวช่วยเดี๋ยวผมไปหาฟุก
มันจะบึ้บแล้ว
มันจะยัดอะไรวะ
ตรงไหนคุณฟิวขวาซ้าย
มันมัน ตรงกลางตรงกลาง
อยู่ตรงบันไดอยู่บันได
แม่งปาระเบิดใส่กูอีกแล้ว
กระสุนหมดไว้เฮีย
ผมผมผมแดง
เดี๋ยวยิงให้เดี๋ยวยิงให้เดี๋ยวยิงให้
ผมแดงหลายส่วนเลย
อ้าวที่ไม่สับสกิล
อยู่เลยคุณ
กูยิงสาดไป
ได้เรื่อยๆเลย
ฟิวผมโคบให้ผมโคบให้
เจ็บอยู่อะน่าจะดำสักส่วนอยู่อะ
อืมตัว
ผมโคบให้ผม
มัน
โกง
โคบให้
ร้องไม่เลิกเว้ยมันร้องไม่เลิกเลยว่ะ
คนโอ้โหตีหลัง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 เข้า
โอ้ยคุณฟิวโดนหลัง
ตีหลังมา
แย่เซ็นทรัล
ชิบหายแล้วกู
เซ็นทรัลมันมันยังเปิดอยู่ปะ
นั่นอะไร
ตนาตนา
มันทุบไปแล้ว
มันทุบไปแล้วเหรอแล้วโอ้โห ไปเที่ยวไหนดีวะเนี่ย
เอิญมันทุบไปเป็นปีแล้วเอิญ
ระเบิดกูไอ้ฟิว
ไม่คือกูรู้ว่ามันทุบแต่ว่ามันมันมัน
ลองระเบิดฟิว
ระเบิดตันระเบิดตัน
มันแบบมันมันจะมีแผนกลับมาไหมหรืออะไรยังไงอะ
แอนมันสร้างมันสร้างใหม่
โอ้ยเจ็บ
อยู่ไหนอยู่ใน
นั่นแหละนั่นแหละขวา
สามปีอ่ะ
เจ็บเจ็บ
โอ้โห
อยู่ในสะพานเชื่อมสะพานเชื่อมกูก็เจ็บเหมือนกัน
มันเจ็บมาก
มันสร้างเป็นเซ็นทรัลเวิลด์เลยนะใหญ่อยู่นะ
ระวังเลย
เอ้ย
จะสร้างเป็นเซ็นทรัลเวิลด์เลยเหรอแบบใหญ่
มันหนีมันหนี
เฮ้ยโอ้โหโดนส
ขนาดนั้นเลยเหรอ
ในกรุงเทพอ่ะ
ไนยิงนัดเดียวตาย
ก็คือจะสร้างให้ใหญ่กว่าเดิมประมาณสามเท่าอ่ะ
ตายตายฟุกตาย
ผมซัดใจแค่ปวดได้
เฮ้ย
อุ้ย
ข้างบนเหรอ
ข้างๆเรามันเป็นบันไดอะดิ ไอห้องตานั่นแหละไอห้องตาที่ที่มึงยิงหัวฟุกตายหนึ่ง
มันมันมาเหมือนกันมันมาเหมือนกัน
มันลงมาแล้วเพื่อน
ซ้ายซ้าย
ซ้ายซ้ายซ้าย โอ้จะตายจะตายเอานะ
เจ็บถอยมาเจ็บเจ็บถอยมาอุ้ยอุ้ย
อุ้ยโอ้โหกูโดนนัดเดียวเข้าหัวตายเลย
อุ้ยอะไรวะ อุ้ยโอ้โหเฮ้ยทำไมมันเฮ้ยมัน เฮ้ยแปลกๆว่ะ เฮ้ย โดนบอลยิง
ระเบิดอีกลูกระเบิดอีกลูก มันโดนคนยิงนั้น
อืม
โอ้โหแล้วกูโดนนัดเดียวเข้าหัวตายเลยกูใส่หมวกสี่มา
หมดหืมหมดฮาชิก้า
เออไอฟิวหัวหลุด
ปืนเหี้ยอะไรเนี่ย
กระสุนอะไรอะมึงใช้กระสุนอะไรเนี่ย
ศูนย์ห้า